ดูเรื่องของเศรษฐกิจกันบ้างค่ะ เมื่อวานนี้ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะได้มีการลงนามความร่วมมือนะคะในการที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะที่เกิดขึ้นจากงานวิจัยของนักวิชาการของมหาลัย โดยล่าสุดคุณแดนวรเวชนะคะก็ลงมาโดดจับธุรกิจเรื่องของความงาม โดยลงนาม MOU ร่วมกับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์พัฒนาผลิตภัณฑ์จากงานวิจัยสู่ผลิตภัณฑ์เซรั่มนะคะที่ดูแลผิวหน้าค่ะ ที่คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะบริษัทเซลล่าโซลูชั่นจำกัดนำโดยนะคะแดนวรเวชดานุวงศ์ซึ่งเป็นดารานักร้องมากความสามารถ หันมาจับธุรกิจเสริมความงามค่ะ โดยได้มีการลงนามความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เพื่อนำนวัตกรรมจากงานวิจัย ไปสู่ผลิตภัณฑ์เซรั่มบำรุงผิวหน้าที่ชื่อว่าเซลล่าภายใต้โครงการวิจัยของนักวิจัยคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะที่จะพัฒนาสารสกัดจากขมิ้น ซึ่งเป็นสมุนไพรไทยไปสู่วงการนวัตกรรมเครื่องสำอางระดับโลก ซึ่งการลงนามเมื่อวานนี้นะคะก็มีผู้บริหารจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพงเทพสุธีรวุฒิรองอธิการบดีฝ่ายบริหารและยุทธศาสตร์ ประธานเปิดงานพร้อมด้วยรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุนทรวงศ์สิริ รองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและนวัตกรรม ลงนาม MOU ร่วมกับบริษัทเซลล่าโซลูชั่นจำกัด และบริษัทชาแมส CK Cosmet จำกัด โดยมีผู้บริหารมหาลัยนะคะ และก็ทีมงานบริหารนะคะ รวมไปถึงตัวแทนจากบุคลากรนักศึกษาร่วมกันเป็นสักขีพยาน โดยภายในงานนะคะได้มีการเสวนาเรื่องของกว่าจะเป็นเซลล่าเมอร์ซี่ฟิลเพื่อให้แขกได้มีประสบการณ์และก็รับทราบถึงที่มาของความร่วมมือ ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์เซลล่าที่มีสารสกัดจากงานวิจัยพร้อมกับการเตรียมต่อยอดงานวิจัยต่างๆ ของมหาลัยนะคะในอนาคต เช่นการวิจัยและพัฒนากระบวนการสารสกัด การวิเคราะห์และประเมินความปลอดภัย และทดสอบฤทธิ์ทางชีวภาพ ได้แก่ฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ ฤทธิ์ต้านการอักเสบเป็นต้น ซึ่งทางด้านของแดนวรเวชดานุวงศ์นะคะได้กล่าวถึงการตัดสินใจในการหันมาจับธุรกิจสายนี้นะคะบอกว่าหลักคิดที่หันมาทำธุรกิจ เนื่องจากว่าต้องการจะช่วยเหลือคนที่รักก็คือภรรยาสุดสวยน้องแพตตี้ค่ะ ที่บอกว่ามีปัญหาเรื่องของสุขภาพผิวที่แพ้ง่าย จึงกลายเป็นแรงบันดาลใจสำคัญนะคะที่ทำเซลล่าเซรั่มขึ้นมา หลังจากนั้นก็ทราบนะคะว่าทางมหาลัยสงขลานครินทร์มีงานวิจัยนะคะที่มีสารสกัดจากขมิ้น แล้วก็มีการปลูกในแหล่งที่ดีที่สุดในโลกทำให้เกิดความร่วมมือพัฒนาต่อยอดจนนำมาสู่การทำธุรกิจด้านการเสริมความงามนี้ ซึ่งในอนาคตนะคะบอกว่าจะมีการเปิดรับตัวแทนจำหน่ายหลักเพียง 20 คนเท่านั้น ซึ่งตอนนี้ก็มีการเปิดโอกาสให้ผู้สนใจ สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารและก็เข้ามาร่วมนะคะในการเป็นตัวแทนกับทางเซลล่าเซรั่มอีกด้วยค่ะ เรามีเสียงของทางด้านคุณแดนนะคะวรเวชดานุวงศ์ที่เมื่อวานนี้ให้สัมภาษณ์กับสื่อด้วยค่ะ
คงจะสงสัยว่าทำไมผมอยู่โดดมาทำธุรกิจอะไรแบบนี้ครับคือตอนนี้มันเป็น passion ของผมมากๆในการที่แบบจะทำธุรกิจเพราะว่า หลักคิดของการทำธุรกิจก็คือการคิดที่จะช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เรารักหรือว่าโลกใบนี้นะครับด้วยความเชี่ยวชาญชำนาญที่เรามีนะครับก็เลยคิดว่าเอ้ยเราต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อช่วยคนที่เรารักเพราะว่าจริงๆมันเกิดจากปัญหาของน้องแพตตี้ครับที่แบบว่าหน้าเขาแบบแพ้ง่ายหลายคนอาจจะมองว่าแบบเฮ้ยน้องหน้าก็หน้าใสนี่นะอย่างเงี้ยครับจริงๆแล้วเบื้องลึกเบื้องหลังเหล่านั้นจริงๆแล้วน้องด้วยเวลาการทำงานที่แบบได้พักผ่อนไม่เพียงพอทานอาหารแบบว่าไม่ถูกหลักบ้างในบางเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับก็ผิวแพ้ง่ายมีผดมีอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเป็นแรงบันดาลใจที่แบบยิ่งใหญ่มากๆนะครับในการที่จะทำเซลล่าตัวนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ มั่นใจว่าอยากจะทำเพราะว่าได้มาคุยกับทางที่มอ.กับทีมนักวิจัยนะครับอาจารย์ชิชมัยนะครับที่ได้เห็นไปแล้วนะคือเราเจอสารสกัดตัวนี้มันเจ๋งมากๆจริงๆนะครับก็คือขมิ้นที่บอกว่าปลูกในแหล่งที่ดีที่สุดก็คือในประเทศไทยดีที่สุดในโลกเลยนะครับก็เลยแบบพัฒนาต่อเป็นตัวเซลล่าเนี่ยครับวางแผนช่องทางการตลาดอะครับคือตอนนี้จริงๆผมกำลังเปิดรับตัวแทนนะครับติดตัวผมแค่ประมาณ20 คนคือเหตุผลก็เพราะว่าผมต้องการจะให้ นอกจากตัวผมตัวน้องแพตตี้แล้วที่จะสามารถส่งมอบคุณค่าแบบนี้นะครับความมั่นใจต่างๆคืนกับทุกๆคนได้ก็อาจจะยังไม่เพียงพอก็เลยต้องการคนที่มาร่วม ส่งต่อคุณค่าเหล่านี้ให้กับผู้คนโปรโมชั่นนะครับมีครับมีแน่นอนจริงๆก็อยากให้ติดตามในเพจของเซลล่านะครับหรือจริงๆช่องทางผมเนี่ยจะแชร์ไว้ให้นะครับก็อยากให้ลองใช้ดูนะครับก็ ถ้าเกิดใครได้เห็น การเซ็นสัญญา MOU หรือว่าข้อมูลทางการวิจัยของอาจารย์ก็คงจะมั่นใจได้นะครับว่าผลิตภัณฑ์ของเรา มันดีจริงๆนะครับครับผมก็อยากจะขอเชิญชวนทุกคนนะครับลองตัดสินใจลองใช้เซลล่าก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าใครมีปัญหาแบบเดียวกันนะกับผมอย่างเช่นผิวหน้าแห้งแต่งหน้าไม่ติดหรือว่าเริ่มมีริ้วรอยนะครับจริงๆฝ้ากระก็ช่วยได้นะครับก็ลองเปิดใจแล้วลองดูได้นะครับมีอะไรก็ติดต่อทางเพจของเซลล่าได้เลยนะครับ
ขณะที่ทางด้านของเจ้าของงานวิจัยชิ้นนี้นะคะทางด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ชิดชมัยค่ะซึ่งเป็นนักวิจัยจากคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์บอกว่า งานวิจัยชนิดนี้นะคะที่นำสารสกัดจากขมิ้นชันโดยบอกว่าขมิ้นชันเนี่ยเป็นสินค้า GI ที่ถูกขึ้นทะเบียนเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ใน 6 อำเภอของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะซึ่งขมิ้นชันมีสรรพคุณตามตำราอายุรเวชและการแพทย์แผนไทยในการต่อต้านอนุมูลอิสระเสริมสร้างภูมิต้านทานโรคเช่นช่วยบำรุงผิวพรรณชะลอวัยรวมไปถึงยังช่วยผิวพรรณนุ่มนวลขาวผ่องอีกด้วยค่ะซึ่งจากการวิจัยชิ้นนี้นะคะว่ากันว่าจะนำไปสู่การพัฒนาร่วมกับนวัตกรรมสมัยใหม่ปรับโครงสร้างจากสีเหลืองของขมิ้นเป็นสีขาวเรียกว่าเตตะไฮโดรเคอร์มิวนินยังคงใช้ขมิ้นเป็นสารตั้งต้นนะคะซึ่งงานวิจัยชิ้นนี้คาดว่าจะส่งเสริมทำให้เกษตรกรที่ปลูกขมิ้นนะคะจะได้มีรายได้จากการทำเกษตรอีกด้วยเรามีเสียงจากนักวิจัยคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ
ต้นมาจากการที่อาจารย์ชิไมเองเนี่ยก็เป็นคณะกรรมการดำเนินงานในการพัฒนาเมืองสมุนไพรจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ซึ่งจังหวัดสุราษฎร์ธานีอย่างเมื่อกี้ที่พูดไปแล้วนะคะก็เป็นจังหวัดที่มีขมิ้นที่ดีที่สุดในโลกนะคะ ก็คือเป็น GI ด้วยนะคะ สารสำคัญของขมิ้นก็คือเป็นสารสำคัญที่มีสีเหลืองนะคะ แต่เวลาเราไปใส่ในผลิตภัณฑ์เนี่ยมันก็จะเป็นจุดด้อยที่เราไม่สามารถจะเอาไปใส่ได้ในปริมาณมากนะคะ ถ้าใส่ไม่มากประสิทธิภาพในการใช้งานมันก็อาจจะน้อย เพราะฉะนั้นการปรับโครงสร้างให้มันสามารถเปลี่ยนจากสีเหลืองไปเป็นสีขาว ก็คือเป็นเตตระไฮโดรเคอร์คิมิน ก็ยังคงใช้ขมิ้นนะคะ เป็นสารตั้งต้นนะคะ แล้วก็สิ่งที่เราต้องการก็คือเราต้องการใช้ขมิ้นของประเทศไทยเนี่ยค่ะนะคะ ให้เป็นวัตถุดิบนะคะในการผลิตตัวเคอร์คิมินที่จะเอามาผลิตเป็นเตตระไฮโดรเคอร์คิมินต่อไปนะคะ คราวนี้ถ้าหากว่ามีการสนับสนุนให้มีการปลูกขมิ้นนะคะเกษตรกรก็จะมีรายได้จากการปลูกขมิ้นนะคะ จากเคยขายในราคาที่เป็นขมิ้นยานะคะ ซึ่งกิโลนึงอาจจะแค่ 20-30 บาทนะคะ แต่ถ้าขอโทษทีเป็นขมิ้น อาหารนะคะ แต่ถ้ามาเปลี่ยนให้เป็นขมิ้นยาได้เนี่ยมันก็จะทำให้ราคาเนี่ยขึ้นเป็นกิโลละบางครั้งก็เป็น100 บาทนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะทำให้ เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะ นอกจากนี้ตัวผลิตภัณฑ์แล้วก็ตัวงานวิจัยที่ทำเนี่ยก็จะทำที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ที่ใช้นะคะที่เอาไปทำเนี่ยก็คือตัวสารตั้งต้นนะคะ ก็จะผลิตที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ส่งให้โรงงานในการผลิตเป็นเครื่องสำอางต่อไปค่ะ
ขณะที่ทางด้านของผู้บริหารบริษัทซาเมสซีเคคอสเมตจำกัดนะคะซึ่งถือว่าเป็นตัวกลางในการที่จะนำงานวิจัยดังกล่าวไปต่อยอดในเชิงพาณิชย์ บอกว่าที่ผ่านมานะคะได้มีการนำงานวิจัยนวัตกรรมต่างๆของมหาวิทยาลัยไปต่อยอดโดยเฉพาะผลิตภัณฑ์เซลล่าเซรั่มของคุณแดนวรเวชก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ทางบริษัทนำมาต่อยอดเพิ่มประสิทธิภาพโดยมีการใส่สารสกัดที่นำเข้าจากต่างประเทศเพิ่มเติมเข้าไปซึ่งบอกว่าสารสกัดที่นำมาใส่เข้าไปนะคะกว่าจะเป็นเซรั่มตัวนี้เนี่ยนะคะได้รับรางวัลทั้งระดับประเทศและก็ระดับโลกจึงมั่นใจได้ค่ะว่าจะเป็น product ที่มีคุณภาพนอกจากนี้นะคะทางเจ้าของแบรนด์อย่างคุณแดนและก็น้องแพตตี้ก็ยังมีความใส่ใจทั้งขั้นตอนกระบวนการผลิตรวมไปถึงนะคะผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ก็จะได้รับประสิทธิภาพจากผลิตภัณฑ์ตัวนี้อย่างเต็มที่ขณะที่นายแพทย์พร้อมเพชรเกษมสุขผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังและผลิตภัณฑ์ความงามนะคะกล่าวถึงการพัฒนาผลิตภัณฑ์เซลล่าเซรั่มในอนาคตนะคะว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ถือว่าเป็น all in one ในเรื่องของการรักษาความชุ่มชื้นลดการสร้างเม็ดสีทำให้ผิวหน้ากระจ่างใสชะลอวัยต้านการสร้างอนุมูลอิสระรวมทั้งการรักษาสมดุลของผิวหน้าค่ะซึ่งในอนาคตนะคะทางบริษัทจะร่วมกับทางมหาลัยเพิ่มการทดลองมากขึ้นในเรื่องการรักษาสมดุลของผิวหน้านะคะหรือว่าไมโครไบโอซึ่งกำลังอยู่ในเทรนด์ความงามในขณะนี้เรามีเสียงให้สัมภาษณ์ของทั้งสองท่านค่ะ
ใช่ค่ะใช่ในตอนนี้ค่ะพี่แดนกับน้องแพตตี้นะคะก็คือได้ทดลองใช้ในตัวแรกแล้วค่ะคือทั้งสองเนี่ยรู้สึกว่า มีการเปลี่ยนแปลงมากค่ะในผิวหน้าจากที่เป็นคนแพ้ง่ายนะคะหรือว่าผิวโทรมเวลานอนน้อยค่ะคือผิวก็คือแข็งแรงขึ้นหลังจากนี้ค่ะก็คือมีการจะพัฒนาเพิ่มนะคะเป็น product อื่นๆตามมาค่ะที่เกี่ยวกับ skincare ด้วยนะคะแล้วในอนาคตก็อาจจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสุขภาพองค์รวมด้วยค่ะก็ไม่ว่าตั้งแต่ศีรษะเลยนะคะจึงตั้งแต่ภายข้างนอกสู่ภายในคือแบบทุกส่วนเลยค่ะก็คือพี่แดนกับน้องแพตตี้ ต้องการที่จะต่อยอดตรงนี้แล้วก็ทำ แบรนด์ตัวนี้ค่ะให้แข็งแรงค่ะก็คือ เราจะนำนวัตกรรมนะคะของมหาลัยอะค่ะแล้วก็รวมถึง research ที่ทั่วโลกเลยมาใส่ตรงไปใน product ด้วยในผลิตภัณฑ์ทุกชิ้นค่ะที่เป็นของแบรนด์ของน้องแพตตี้กับพี่แดน
ครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับถือว่าเป็นเขาเรียกว่า all in one แล้วกัน ตัวเซรั่มเนี่ยเป็น all in one เนาะก็คือมีเรื่องของการรักษาความชุ่มชื้นนะสองก็คือเรื่องของการลด การสร้างเม็ดสีหรือว่าทำให้ผิวหน้ามันกระจ่างใส 3คือการชะลอวัยนะครับจากการที่เห็นผลวิจัยแล้วว่ามันสามารถต้านการสร้างอนุมูลอิสระได้ กับอีกอันหนึ่งก็คือรักษาสมดุลของผิวหน้าครับผมก็คือเรื่องของไมโครไบโอมนั่นเอง